เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคม
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ลงคะแนนเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ พกบัตรประชาชน และสวมหน้ากากอนามัย เข้าคูหาเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี รับบัตรเลือกตั้ง สองใบ หนึ่งใบ เลือกสมาชิกสภาเทศบาล หนึ่งใบ เลือกนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
เขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ครับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมค่ายการงานอาชีพเพื่อให้นักเรียนมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพที่สนใจครับ ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนางเรวดีแสงเรืองรักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ายการงานอาชีพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสุชาดาบุญสร้างรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นางเรวดีแสงเรืองรักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่ากิจกรรมค่ายการงานอาชีพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสร้างแนวทาง ค้นพบความถนัดความสนใจและมีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการแสวงหาความรู้ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาในการทำงาน และการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อให้นักเรียนมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพที่สนใจ รวมทั้งให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิต การงาน อาชีพมาประยุกต์ใช้ในการทำงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ เห็นแนวทางการประกอบอาชีพ รักการทำงาน มีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียงและมีความสุข รวมทั้งเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน เปิดการเรียนรู้สู่โลกกว้าง โดยกิจกรรมในครั้งนี้แบ่งออกเป็น สอง ช่วง โดยช่วงเช้าเป็นกิจกรรมตลาดนัดเด็กน้อย ที่มีนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้าร่วมกิจกรรม และในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมค่ายการงานอาชีพ ที่มีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้าร่วมกิจกรรม โดยแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย มัดย้อมเย็น ที่คั่นหนังสือ แซนด์วิช น้ำหมักชีวภาพ ตัดผมชาย และพืชสมุนไพร ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก และได้รับความสนใจจากนักเรียนอย่างมากมาย โดยนางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มีนางสุชาดาบุญสร้าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมชมกิจกรรมต่างๆ อย่างใกล้ชิด สำหรับโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีคุณภาพในการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา และได้รับรางวัลมากมาย จนเป็นที่ยอมรับ มีผู้ปกครองไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จำนวน ห้าร้อยหกสิบเก้า คน ซึ่งโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เน้นการจัดการศึกษาที่เป็นเลิศ โดยได้มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนที่จบจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีต้องอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และต้องลายมือสวย ส่วนในเรื่องของ การพัฒนาอาคารสถานที่สื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการพัฒนาประสิทธิภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การขยายหลังคาโค้ง การปรับปรุงห้องน้ำ และการปรับปรุงทาสีอาคารเรียนทุกอาคาร เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาให้อยู่ในระดับแนวหน้า โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการจัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ ซี เอช ซึ่งเป็นการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกิจกรรม สี่ ประกอบด้วย Head คือกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะการคิด เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์ ประเมินค่า ตัดสินใจ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ Heart คือกิจกรรมส่งเสริม พัฒนาและปลูกฝัง ค่านิยม คุณธรรม จริยธรรม การทำประโยชน์เพื่อสังคม เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จนเป็นลักษณะนิสัย และมีจิตสำนึกที่ดีต่อตนเองและส่วนรวม Hand คือกิจกรรมส่งเสริม ทักษะการทำงาน ทักษะทางอาชีพที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนค้นพบความสามารถ ความถนัด และศักยภาพของตนเอง Health คือกิจกรรมพัฒนาสุขภาพ เป็นกิจกรรมเสริมสร้าง สุขภาวะ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทางกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีเจตคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพ และมีทักษะปฏิบัติด้านสุขภาพจนเป็นนิสัย พร้อมกันนี้ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินกิจกรรมในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ของนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จนถือเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เน้นให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ความรู้คู่คุณธรรม โดยเฉพาะการประกวดการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีการจัดการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะในทุกวันศุกร์มาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมสวดมนต์หมู่ ทำนองสรพัญญะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา และเสริมสร้างจิตใจให้นักเรียนได้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ด้วยการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ อันเป็นการกล่อมเกลาและพัฒนาจิตใจของนักเรียนให้รู้จักการประพฤติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และนักเรียนได้นำหลักคำสอนไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ และจากการดำเนินการดังกล่าวทำให้โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับรางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะระดับประเทศ งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษา ประเภททีมชายล้วน ห้า คน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง และประเภททีมหญิงล้วน ห้า คน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดการบรรยายธรรม จนได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารและสาระดีๆที่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับพบกันกับสาระดีๆเช่นเคยในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ